สำหรับภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมีทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งการคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยานะคะ ข้อที่สองการคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะ ข้อที่สามการคุกคามโดยใช้โปรแกรม ข้อแรกนะคะการคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยานะคะเป็นการคุกคามที่ใช้การหลอกลวงเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการนะคะโดยไม่ต้องใช้ความรู้ความชำนาญด้านไอทีนะคะเช่นการใช้กลวิธีในการหลอกเพื่อให้ได้รหัสผ่านหรือส่งข้อมูลที่สำคัญนะคะให้นะคะตรงนี้เป็นหลอกว่าจะได้รับรางวัลแต่ก็ต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนดนะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นอาจป้องกันได้ยากเพราะเกิดจากความเชื่อใจความไว้ใจนะแต่ป้องกันได้โดยนักเรียนระมัดระวังในการให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลใกล้ชิดหรือบุคคลอื่นนะคะ การคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อมูลและเนื้อหาที่มีอยู่ในแหล่งต่างๆบนอินเทอร์เน็ต มีเป็นจำนวนมากเพราะสามารถสร้างและเผยแพร่ได้ง่ายทำให้ได้ข้อมูลทำให้ข้อมูลอาจไม่ได้รับการตรวจสอบ ความถูกต้องและความเหมาะสมดังนั้นข้อมูลบางส่วนอาจก่อให้เกิดปัญหากับผู้ใช้ได้นะคะเวลานักเรียนดูข้อมูลนักเรียนควรจะดูแหล่งที่มานะคะ การพิจารณาเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมก็เช่น การพนันผิดจริยธรรมสื่อลามกอนาจารการกลั่นแกล้งการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายเนื้อหาที่หมิ่นประมาทอันนี้คือพิจารณาว่าเป็นเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะคะ การคุกคามโดยใช้โปรแกรมนะคะก็เช่น มัลแวร์นะคะไวรัสคอมพิวเตอร์ worm มัทโทจัน สปายแวร์ ประตูกล ระเบิดเวลา โปรแกรมโฆษณาหรือ adware โปรแกรมเรียกค่าไถ่ นะคะรูปแบบของการป้องกันภัยคุกคามนะคะก็คือ ตรวจสอบสิ่งที่ผู้ใช้ รู้ก็คือ user name รหัสผ่าน password นั่นเองนะคะแล้วก็ตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้มีก็เช่น บัตรประชาชนนะคะคีย์การ์ดนะคะอันนี้คือจากตัวที่ผู้ใช้มีตรวจสอบจากสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ก็คือ ส่วนในร่างกายค่ะเช่นม่านตาลายนิ้วมือ นะคะ ข้อแนะนำในการตั้งและใช้รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านควรตั้งให้เป็นไปตามเงื่อนไขของระบบที่ใช้งานนะคะ รหัสผ่านที่ดีควรประกอบด้วยตัวอักษรใหญ่ ตัวเล็ก ตัวเลขและสัญลักษณ์นะคะ หลีกเลี่ยงการตั้งรหัสผ่านโดยใช้ข้อมูลส่วนตัว เช่น วันเดือนปีเกิด ชื่อผู้ใช้ อันนี้มันง่ายต่อการเดานะคะ ตั้งให้จำได้ง่าย แต่ยากต่อการคาดเดาด้วยบุคคลหรือโปรแกรมนะคะ หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงคำที่มีอยู่ในพจนานุกรม เช่น ชื่อจังหวัด ชื่อตัวละคร ชื่อสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ หลีกเลี่ยงการบันทึกรหัสผ่านลงในกระดาษ สมุดโน้ต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อ่ะ ไม่บอกรหัสผ่านของตนเองให้กับผู้อื่น ไม่ว่ากรณีใดๆนะคะ บัญชีรายชื่อผู้ใช้แต่ละระบบควรใช้รหัสผ่านที่มันแตกต่างกันนะคะ ไม่บันทึกรหัสผ่านแบบอัตโนมัติบนโปรแกรมเบราว์เซอร์นะคะ ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้บริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ต ต่อไปเป็นงานของนักเรียนนะคะ เป็นชวนคิด หกจุดหนึ่ง นะคะ ข้อหนึ่งก็คือการหลอกลวงแบบฟิชชิ่งนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไร และนักเรียนมีวิธีการตรวจสอบและป้องกันอย่างไร อันนี้ข้อที่หนึ่งอ่ะต่อไปข้อที่สอง หากมีเพื่อนแชร์ข้อมูลของนักเรียนในทางเสียหาย และไม่เป็นความจริง นักเรียนคิดว่ามีผลกระทบกับตัวนักเรียนหรือไม่อย่างไร และนักเรียนจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ อันนี้ข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สาม นักเรียนเห็นเพื่อนนำเสนอข้อมูลของผู้อื่นทางเครือข่ายสังคมออนไลน์ แล้วนักเรียนแชร์ต่อ โดยไม่ได้ตรวจสอบข้อมูล นักเรียนคิดว่ามีผลกระทบกับตัวนักเรียน เพื่อนของนักเรียนและผู้เสียหายหรือไม่อย่างไรนะคะ นักเรียนมีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างไร อันนี้ข้อที่สาม อันนี้เป็นคำถามชวนคิด หกจุดหนึ่ง ให้นักเรียนเขียนตอบลงในสมุดนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งให้ครูด้วยนะคะ แล้วเอาฉบับจริงมาส่งครูตอนเปิดภาคเรียนนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง อันนี้เป็นงานชิ้นที่สองนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนวิเคราะห์และยกตัวอย่าง วิธีการที่ผู้ไม่ประสงค์ดีสามารถหลอกลวง เพื่อให้ได้ข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนและบุคคลใกล้ชิด หรือทำลายข้อมูลของเรียนพร้อมทั้งระบุวิธีป้องกัน อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ให้นักเรียนลองตั้งรหัสผ่านของตัวเอง โดยมีความยาว แปดถึงสิบสอง ตัวอักษร แล้วทดสอบรหัสผ่านที่ตั้งขึ้นกับเว็บไซต์ที่ให้บริการตรวจสอบ หากผลลัพธ์การตรวจสอบได้ระดับน้อย ซึ่งเป็นรหัสผ่านที่ง่ายต่อการคาดเดา ให้นักเรียนเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ทดลองใหม่จนกว่ารหัสผ่านของนักเรียนจะได้ระดับปานกลางนะคะ ข้อที่สามให้นักเรียนค้นหาและบอกวิธีอัปเดตระบบปฏิบัติการในเครื่องคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือที่นักเรียนใช้นะคะโดยข้อที่หนึ่งเนี่ยให้นักเรียน เขียนตอบนะคะ แล้วถ่ายรูป ข้อที่สองเนี่ยให้เรียนลอง